สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้ลงคลิปเกี่ยวเรื่องของ Gemini 2.0 สนทนาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับ Gemini 2.0 ตัวนี้อีกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า มันน่าสนุกมันน่าเพลิดเพลิน ใจจริง ๆ นะครับ นะนับตั้งแต่มี AI เข้ามานี้นะครับ เราได้ อะไร ได้ใช้ AI ในการทำสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วที่สำคัญบางทีก็สามารถเป็นเพื่อนคุยกับเราได้ อย่างยกตัวอย่างคลิปที่ผมทำไปนะครับ เป็นคลิปฝึกภาษาอังกฤษเนี้ยนะ แต่เดี๋ยววันนี้มีอะไรดีอีกดูนะครับ ผมเข้า Google ผมก็เข้าอะไร Google AI นะครับ Studio คลิกเข้าไป ก็จะเลื่อนมาหน้าจอนี้นะครับ เราก็คลิกที่ Sign in Google AI Studio <coughs> แล้วก็เลือก Gmail ที่เราต้องการนะครับ กรอกรหัสผ่าน คลิกถัดไป ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ จำได้ไหมครับเมื่อคราวที่แล้ว <coughs> คลิปที่แล้วที่เรื่อง Stream Real Time นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ Talk to Gemini ตัวนี้ นะ Talk Gemini <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
จะมีให้ช่วยอ่าน paper เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับผม
ได้ครับ ผมช่วยอ่าน paper เป็นภาษาอังกฤษให้ได้ คุณเฮซิมี paper ที่ต้องการให้อ่านซาวด์สวินเอากลายครับ
ผมต้องสกรีนหน้าจอก่อนไหมครับ
ไม่จีเป็นต้องสกรีนหน้าจอก่อนครับ ถ้าคุณแมริสมี paper เป็นไฟล์อยู่แล้วสามารถส่ง
อ๋อ โอเค ได้ครับ ผมคลิก
ตกลงครับ ครับ
ผมแชร์หน้าจอให้ เนี่ยครับ ช่วยอ่านตรงนี้ให้หน่อยครับ สักที่ผมทำแถบสีคุมไว้ครับผม
ได้ครับ ผมจะอ่านส่วนที่ไฮไลท์ให้ฟังนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
At its core Google ได้ครับ ผมจะอ่านส่วนที่ไฮไลท์ให้ฟังนะครับ At its core Google AI Studio Serve
โอเค เดี๋ยวนะครับ เนื่องจาก มี something went wrong clear chat อ๋อ อาจจะมีของฟรีอาจจะมี limit หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกรอบมาก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ช่วยอ่าน ข้อความที่ผมทำไฮไลท์ไว้ให้หน่อยครับผม
ได้เลยครับ ข้อความที่คุณไฮไลท์ไว้คือ At its core, Google AI Studio serves as a bridge between conceptualization and implementation in the realm of generative AI. Developers can seamlessly transition from experimentation to production by exporting their prototypes into functional code, leveraging the powerful Gemini API. This feature significantly reduces the time and effort required to bring AI-driven ideas to life.
โอเค ขอบคุณมากครับ และอีกนิดนึงครับช่วยทำข้อสอบข้อที่ 6 ให้หน่อยครับ เฉลยให้หน่อยครับว่า
ได้เลย ได้ครับ คีย์ตอบของข้อ 6 คือข้อ A The Primer ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ มีอะไรให้ช่วยอีกไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เก่งมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อีกนิดนะครับ ที่โอเค
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ พอได้นะครับ ทีนี้ตัวที่เราบันทึกไว้นะ ก็จะมี อันนี้ผมปิดเสียงไว้ละ เขาก็จะไม่ต้องสนทนากับเรานะครับ อันนี้เห็นไหมครับ
ได้เลยครับ ข้อความที่คุณไฮไลท์ไว้คือ At its core, Google AI Studio serves as a bridge between conceptualization
นะครับ เราสามารถบันทึกดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ ก็ดาวน์โหลดไฟล์เสียงนี้เก็บไว้ได้ เห็นไหม ไฟล์จะเป็น WAV นะครับ
ได้เลยครับ ที่จะถามมาข้อ 6 ถาม ว่า
เดี๋ยวดูนะครับ
ได้ครับ คีย์ตอบของข้อ 6 คือข้อ A The Primer ครับ ได้ครับ คีย์ตอบของข้อ 6 คือข้อ
เห็นไหมครับ โอเค สุดยอดมากๆนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ Gemini 2.0 หรือ Google AI Studio นะเมื่อว่าคลิปก่อนนี้ผมพูดเป็นฝึกภาษาอังกฤษ แต่นี้สามารถที่จะโต้ตอบเป็นภาษาไทยได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงนะครับ สวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับที่ผมถืออยู่
ถ้าอย่างนั้นในภาษาอังกฤษเรียกว่าคลิปครับ
อันนี้นะครับ ขวดน้ำนี่นะครับ
ขวดน้ำในภาษาอังกฤษเรียกว่า water bottle ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ มีอะไรให้ช่วยอีกไหมครับ
ไม่แล้วครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม
ครับผมยินดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
เป็นไงบ้างครับ โอเคนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆ เดี๋ยวเวลาออกจากตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่ชื่อของเราเนาะ แล้วก็ใส่เอาออกไป เดี๋ยวเราไปดูนะครับที่เราดาวน์โหลดไว้เนาะ ที่ดาวน์โหลดเสียงไว้เมื่อกี้นะครับ จะออกมาเป็นไงนะครับ
ได้เลยครับ ข้อความที่คุณไฮไลท์ไว้คือ At its core, Google AI Studio serves as a bridge between conceptualization and implementation in the realm of generative AI. Developers can seamlessly transition from experimentation to production by exporting their prototypes into functional code, leveraging the powerful Gemini API. This feature significantly reduces the time and effort required to bring AI driven ideas to life.
โอเค เป็นไงบ้างครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ ตัว Gemini ตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ไปประยุกต์ใช้ดู สนุกมากเห็นไหมเพลินเพลินมากเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่เราเรียกว่า Stream Real Time นะ ก็สามารถคุยโต้ตอบสนทนาได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันนะครับ จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้อีกเกี่ยวกับเรื่อง AI สนใจ AI ดูช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ